หมูเนี่ยหมูเด้งๆเลย อร่อย กินเนื้อหมูแบบเต็มๆคำ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใช้มือ <coughs> ใครนินทาคุณน่าเลย คุณน่านนครอย่าพึ่งนะ <laughs> อย่าพึ่งแซวเก๋นะ คุณน่านนครไม่กล้าแซวเก๋หรอก <laughs> แซวแต่คุณสุแล้วแหละ <coughs> โอ้ย <coughs> สำลักเลย Thank you so much นะคะ <coughs> AK ใส่น้ำ สวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ใส่น้ำ <laughs> นี่คุณสุเก๋ยังนึกไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าเก๋ไปกินอะไรมา มีแต่บอกว่า เอาเก็บไว้หน่อย เอาเก็บไว้ เอาเก็บไว้แบ่งเก็บไว้ เออกุ้งป่ะ กุ้งวันนี้หรือเปล่าหรือเมื่อวาน <laughs> งงแล้ว กุ้ง เอ๊ะไม่ใช่ดิ วันนี้ไม่น่าใช่กุ้งนะ วันก่อนจะไปกินกุ้ง <laughs> อย่าพูดไปอายเขา จำอะไรไม่เคยได้เลยนะ ถึงว่าฟังอะไรมาแล้วมาเล่าให้ใครฟังไม่ได้เลยนะ <laughs> จำไม่ได้ เล่าผิดเล่าถูก <laughs> กำลังนั่งนึกอยู่ว่าเมื่อเช้าไปบ้านคุณน่านครนะ เก๋ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเนี่ย ไปดูอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> แม่ไก่สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้ไปหาพี่เปิ้ล ไปฟังนิทานมาเมื่อวาน ฟังนิทานก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะ ทำอย่างอื่นไปด้วยไง <laughs> ไปบอกความลับเขาอีก สวัสดีค่ะคุณจวนอ๋องคุณจวนอ๋องคิดถึงพี่เปิ้ลเหรอมาหาพี่เปิ้ลเหรอ <laughs> แม่ไก่สวัสดีคุณจวนอ๋องนะคะ อร่อยไหมครับพี่เก๋อร่อยจ้า ส้มตำปูปลาร้า กินปูไหม ปูเค็มปูเค็ม ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณคุณกาซ่า พี่พรสวัสดีค่ะ จากขมอำลำนะคะ พี่พรลอยน้ำมาเร็ว มาเร็วๆ น้ำมันอะไรน่ะ เขื่อนมันแตกหรือว่ายังไง ชมาแอร์สวัสดีจ้า เมื่อวานเห็น ทานพรเมื่อวานพี่เห็น โซเฟียลงไงพี่ไปดูโอ้น้ำน่ากลัวมากเลย น้ำไหลแรง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ